สวัสดีครับ ทุกลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ มื้อนี้กะนะครับ มาสวัสดีกันนะครับ ยามเช้าๆพี่น้องนะครับ มื้อนี้กะนะครับ ที่พาพี่น้องเฮาไปถ่ายบักถั่วพุ่มนะครับ หลายๆคนโทรมานะครับ สอบถามแล้วก็สั่งกันหลายนะครับผม สำหรับเมล็ดพันธุ์ถั่วพุ่มพันธุ์ขาวนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำนะครับผม นะครับ กะบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง เพราะพากันยากอยู่นะครับผม นี่กะอยู่นะครับ คอกงัวเด้อพี่น้อง เห็นบ่ นะครับ ต้นนี้ก็เป็นงัวเลือดร้อยพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกดุนะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นนะครับผม นะครับ แต่ว่าความเขียวขจีกะนะครับ งามขึ้นเรื่อยๆพี่น้องนะครับ ตัวนี้ให้เบิ่งเอาโลดนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ไล่ตัดหญ้านะครับ หญ้านวลน้อยที่ผมนะครับ นี่เห็นบ่ ที่ปลูกไว้นะครับ บางใดๆนะครับ ที่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ ก็ร่มรื่นขนาดนะครับ อันนี้ก็ตัดหญ้าออกแล้วครับ หมู่ตัดออกอะนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่แรกมันก็เขียวแล้ว พอเราตัดปุ๊บ พอเราบ่ค่อยได้ตัด บ่ได้ตัดเลยนะ เพิ่งตัดครั้งแรก สำหรับหญ้านวลน้อยเฮานะครับ นี่ก็นะครับ สวนสวยๆเลยนะครับ นะครับ ก็บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง นะครับ แต่ที่พาย่างไปเบิ่งบักถั่วนะครับ อยู่ไกลเติบเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ตัดหญ้านะครับ ตัดยู มื้อนี้คาดว่ากะนะครับ กะสิตัดอีกนะครับ พู้นนะครับ ตัดบ่ทันแล้วนะครับ อย่างนั้นตัดให้มันสั่นอยู่ตลอด แล้วนี่เป็นเดิ่นนะครับ อันนี้หมู่ตัดทันได้แล้วนะครับ หมู่หนึ่งก็ตัด แล้วก็ตัดให้งัวเลยนะครับ หญ้านวลน้อยนะครับ ไว้ถ้ากางเต็นท์ โอ้ย เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ขึ้นสร้างหลังอยู่นะครับ บักถั่วบักหยังก็หลายแล้วครับ หญ้าก็ หญ้างัวก็หลายพี่น้อง พู้นน่ะ ทั้งบักม่วงครับ บักม่วงกำลังกวนอยู่ กระเจียว นี่ก็เป็นอุโมงค์นะพี่น้อง มีอู่แขนไว้พร้อมนะครับ ผู้ใดมักนอนหม่องใดก็เรียกเอาเลยนะครับ นี่ พักผ่อนนะครับ ใต้ต้นบักม่วง กินส้มไปพร้อมพุ้นแหละนะครับ ผูกใส่ต้นบักม่วงเลยเด้พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง ถืกฝน ทั้งหญ้าทั้งกระเจียวนะครับ ขึ้นเต็มเลย เจียวก็จะได้ปลูกเสริมอีก หญ้า แม่ม สิได้มาสับหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ เฮ็ดเอเลี่ยอยู่เบิ่ง ต้นนี้ก็สิเอาไว้นะครับนี่ แต่มันแทงขึ้นจังซี่เราเอาไว้เลยนะครับ พุ่นนะ เฮ็ดสร้างหลางอยู่ นะครับ ไผ่บงหวาน ช่วงแลงเราจะได้มาสับเปิด ถ้าเป็นฝนสุกแห่งคักนะครับ นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับก็ นะครับ ติดตามเบิ้งนะครับ ผมสิสับให้พี่น้องเบิ้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ้งบักถั่ว นะครับ ได้ถ่ายเฮ็ดเป็นสองคลิปเอาก็ได้ดอกพี่น้องมันยาว พี่น้องสิเซ็งนะครับเดี๋ยวสิมาสับนะครับ หน่อใหญ่หน่องามนะครับ ปีนี้ มันใหญ่ย้อนขี้งัวนะครับ เพีย พี่น้องไผ่บงหวานเฮา นะครับมื้อนี้ นี่ก็ชมไผ่บงหวานก่อนนะครับ เพีย มื้อนี้ที่ได้เป็นกระตานะครับ ผมขายนะครับ โล 40 โล 50 บาทนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ่นน่ะได้บักหลาย เปิดเพียพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า ได้เป็นกระตาครับ หก ได้เป็นกระตาเลยนะครับมื้อนี้ คิดเบิ่งแล้ว นะครับ ได้เป็นกระตาแท้นะครับ หลาย ขึ้นเต็มเลย สวยๆมันก็สิโผล่มาอีกตัวนี้ พุ่นสางหลางเต็มเลย ไผ่บงหวานเฮาพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ จั่งไปเบิ่ง นะครับ บักถั่ว นะครับ พุ่ม นี่เป็นป่าไผ่ของเฮาเด้อครับเด้อ กำลังขึ้นนะครับ เอาขี้งัวใส่นะครับ แต่ฝนลงแฮงก็ติดแตกครับพุ่นน่ะ กินบ่ทันนี่เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง แตกบึมบั่มบึมบั่มขึ้นพุ่นน่ะ แต่เดี๋ยวนอ เพีย ใหญ่แฮงครับพี่น้อง อันนี้คือต้องเอาต้นไว้แล้วนะครับ หักบ่ได้แล้ว เพราะว่ามันใหญ่แฮง ลำต้นใหญ่แฮงต้นงอใหญ่นะครับ แทงบึมบั่มบึมบั่มขึ้น กะใส่บ่ทันเบิดดอกพี่น้อง มันก็หลายกอนะครับนะ เพีย ก็จะได้สับนะครับ ออกไปขาย หลายกอ จั่งซี้ก็ขี้งัวบ่หลายปานใดนะครับ นี่ก็ที่หัก นี่ก็แม่นนะครับ นี่ มื้อนี้ก็หักออกเลยก็ได้ เห็นบ่ แต่มันสิขาวจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวปีนี้สิเอาขี้แกบมาใส่จักประมาณจัก 200 ถุงนะครับ พวกขี้ไก่นะครับ แต่มันบ่ได้สับหลายมื้อมันขึ้นเต็มอยู่ จะได้หลาย เป็นกระต่านะครับมื้อนี้ หน่อใหญ่พร้อม นี่พี่น้อง ไผ่บงหวานเด้อนี่แซ่บนะครับ กินดิบได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิสับให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวถ่ายคลิปวิดีโอให้พร้อม ให้เบิ่งนำนะครับ ช่วงบ่ายพุ่นล่ะครับพี่น้อง นี่กำลังขึ้นเนี่ยหน่อแต่มันงาม หลายเด้ถ้าเคี่ยวออกเนี่ยเต็มนี่เลยล่ะ เพื่อพี่น้อง โกกใหญ่ได้ที่ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ผู้พี่เว เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวขี้ไก่มาลงสุกกอแล้วก็โรยโรยโรยเบิดเลยนะครับ ให้เพราะว่า พวกหากพงหากไผ่มันยาวอยู่แล้วนะครับ แม่ บ่เป็นกระตาเลยแท้ละพี่น้อง ผู้พี่เวอยู่เถอะ ครับ เห็นบ่ ใหญ่ นะครับใหญ่เด่น ถือว่าใหญ่เติบนะครับส่ำเกียบแขนเฮานะครับนี่ เดี๋ยวสิ มื้อนี้แหละครับเห็นแท้นะครับ อันไหนมันเป็นเฮาก็หักออกนะครับ ผู้โวเพเวนะพี่น้อง จังซี่ ผู้โวเพเวเลยนะครับ แม่นเบิดแล้วครับผม ขึ้นนำดิน เต็มเลย จ้ะพี่น้อง ก็แม่นนะครับ ข้างหลังบ่ทันมีขี้งัวครับมีแต่ขี้ดิน <laughs> ขี้ดอนนะครับมันก็เลยบ่ค่อยปานใด มันดกอยู่แต่ว่าหน่อบ่งามมันต้องมีคุ้มนะครับ มีพวกไอ้ขี้หยังคุ้ม เนี่ยมันออกดีเด้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีแนวคุ้ม อันนี้ก็กินได้นะครับเนี่ย กินดิบได้เลยนะครับ เพียไม่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ น่าจะช่วงเอาต้นนะครับเนี่ย ได้อันหนึ่ง นี่ได้อยู่นี่ มีทุกกอแหละครับพี่น้อง มันขึ้นเต็มเลย มื้อนี้น่าจะได้เป็นกระตาหมดละ นี่นะครับนี่ ขึ้นทุกกอ อันใดมันหน่อยนะครับเราก็จงเอาต้นมันจังซี่ มันเป็นต้นแล้วเราก็เอาแต่หน่อใกล้เคียง จังซี่ก็ได้เบิดเลยนะครับนี่ ได้เบิด ขี้งัวบ่ถึง ขึ้นเบิดแล้วครับ นี่จังซี่ ไผ่กิมซุง นี่กอนี่ถ้ามีอันใดมันที่กอกว้างๆใหญ่ๆที่เฮาให้เขาตัดมันสิขึ้นเบิดนะครับ นี่เป็นต้น ถ้ามันมีขี้แกบหรือขี้ไก่หรือขี้หยังก็ตาม คุมเหง้ามันไว้นะครับ มันสิขึ้นบักหลายเลยนะครับ เต็มพะเนินดินเลยนะครับ เบิ่งเอาโลด เนี่ย งามนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน่อไม้นะครับ หลักๆ บักม่วงนะครับ ที่มันออกกัน ถ้าบ่สับมื้อนี้ก็ยาวนะครับ ต้องไล่สับนะครับผม หญ้าก็งาม อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับผม อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งบักถั่ว ข้างหลังก็เป็นป่ามงป่าไม้ไปนะครับ ไผ่กอนี่เป็นไผ่ อันนี้เอามาจากจังหวัดเลยนะครับนี่ กำลังเป็นกอ เขาเอิ้นไผ่เลี้ยงบ่พี่น้องนะครับ นี่ เต็มเลย เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักถั่วภูมิกันต่อ หลังจากเบิ่งไผ่นะครับ บงหวาน เดี๋ยวสิสับให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับเด้อ นะครับ อีกคลิปต่อไปนะครับผม